วันนี้เรามาพร้อมกับนาฬิกา Patek Philippe ห้าเก้าเก้าศูนย์ทับหนึ่ง เอ นะครับ บอกเลยครับว่ามันเป็นนาฬิกาที่สร้างประวัติศาสตร์ให้ทุกคนตื่นตกใจในราคามาแล้วพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันครับว่าเรื่องราวของนาฬิกาที่ได้รับความนิยมเรือนนี้นะฮะเป็นยังไงกันบ้าง เขามีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง การลงทุนในนาฬิกาชนิดนี้จะเป็นอย่างไรครับ อนาคตจะขึ้นอีกไหมหรือจะลงไปกว่านี้ เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมารีวิวดูความสวยงาม แล้วก็มาหาคำตอบในท้ายคลิปกันเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe จะได้ไม่พลาดรีวิวนาฬิกาเรือนใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ PSLUXURYWATCH ด้วยนะครับ เจ้า Patek ห้าเก้าเก้าศูนย์ทับหนึ่ง เอ เนี่ย ตัวเรือนได้ถูกผลิตขึ้นจาก Stainless Steel นะครับ ให้มีขนาดตัวเรือนทั้งหมด สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตร ความหนาทั้งหมด สิบสองจุดห้าสาม มิลลิเมตร สามารถกันน้ำลึกได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ซึ่งการใช้งานจริงเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครเอาไปดำน้ำถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ถูกไหมฮะ แล้วก็ใส่ลงน้ำเนี่ย หรือไปว่ายน้ำก็คงจะไม่ค่อยมีใครไปทำกันแน่ครับ ห้าเก้าเก้าศูนย์ทับหนึ่ง เอ เนี่ย ก็จะเป็นนาฬิกาที่เรียกว่า Travel Time Chronograph นะครับ ซึ่งตัว Movement หรือ Caliber ด้านในเนี่ย ก็จะใช้ Caliber ซี เอช สองแปด ห้าสองศูนย์ ซี เอฟ ยู เอส นะครับ ซึ่งจะมีความถี่ทั้งหมด สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ครั้งต่อชั่วโมงนะครับ สามารถสำรองพลังงานได้มากถึง ห้าสิบห้า ชั่วโมง แล้วก็เคสด้านหลังนะครับ ผลิตจากคริสตัล sapphire เพื่อโชว์ตัวโรเตอร์ทองคำ สิบแปด เค แล้วก็โชว์การสลักเสลาที่สวยงามนะครับ ในระดับ Patek Hallmark นะฮะ นอกจากความหล่อเหลาความหน้าตาดีของ ห้าเก้าเก้าศูนย์ เขาเนี่ยเขาก็ยังมีฟังก์ชันที่โดดเด่นนะฮะ คือการพัฒนาต่อยอดหยิบเอาฟังก์ชันทุกอย่างเลยของเจ้า Patek Philippe ห้าเก้าแปดศูนย์ รุ่นเดิมนะครับ มาผนวกกับฟังก์ชันเด่นของเจ้า Patek Aquanaut ห้าหนึ่งหกสี่ นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันเด่นก็คือ Travel Time นะครับ ซึ่งสามารถบอกเวลาได้ สอง Time Zone แล้วก็บนหน้าปัดเนี่ยก็ยังมีปุ่ม Local กับ Home นะครับ ซึ่งจะแสดงได้ว่าเป็นกลางวันกลางคืนด้วย แล้วก็กันให้คนที่ไปโดนปุ่มด้านข้างเนี่ยสับสนว่าเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยมันตกลงแล้วมันกี่โมงแล้วกันแน่นะฮะ นี่ก็คือข้อเด่นของเจ้านาฬิกาเรือนนี้นะครับ ไม่แปลกใจนะฮะว่าทำไมค่าตัวเขาสมัยก่อนเนี่ยพุ่งขึ้นเป็นเจ็ดล้าน ลองกดจับเวลาดูแล้วเนี่ย ต้องบอกว่านุ่มมือมากๆ แล้วก็รีเซ็ตก็นุ่มครับ กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมเลย คือสมกับที่เป็นหนึ่งเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะ เจ้านาฬิกาเรือนนี้ เรามาดูในส่วนของการตั้งเวลาแล้วก็ไขลานกันครับ การไขลานก็ต้องคลายเกลียวมาแบบปกตินะฮะ แล้วก็หมุนขึ้นไปครับ เสียงเขาเนี่ยก็จะนุ่มมากๆ แทบจะไม่ค่อยได้ยินเลย คือต้องเรียกว่าทำออกมาออกแบบมาได้ดีจริงๆ ถ้าเป็น Rolex เนี่ยเราจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนเลยฮะ ฟืดฟืดฟืดแบบชัดเจนมาก แต่เจ้าตัว ห้าเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย หรือนาฬิกาต่างๆของแบรนด์ Patek เนี่ย มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่างงมากว่าเวลาไขแล้วอ่ะ มันเหมือนเราไขลานจริงหรือเปล่า มันนุ่มมาก สำหรับเรือนนี้นะฮะ เวลาตั้งเวลาก็จะไม่เหมือนกับแบรนด์ Rolex นะครับ ก็จะมีแค่การดึงเม็ดมะยมมาตำแหน่งเดียวนะครับ เพื่อเซตเวลาครับ ฟังก์ชันเด่นของเขาเนี่ยก็คือการบอกเวลาแบบอิสระเลยนะฮะ แบบสอง time zone ถ้าเราดูตรง local เนี่ยก็ยังเป็นสีดำ ตรง home ก็ยังเป็นสีดำนะฮะ แปลว่ายังเป็นเวลาค่ำอยู่ เราก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ในการเล่นนาฬิกาเนี่ยเราต้องหมุนไปเรื่อยๆครับ เพื่อดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงไหน เราจะถึงสามารถหาจุดได้ว่าเออนาฬิกาเล่นยังไงครับ ไม่ต้องกลัวพังครับ จริงๆแล้วนาฬิกาที่ทำมาดีๆเนี่ย มันไม่ได้พังง่ายๆครับ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปฝืนจังหวะเขาครับ ถ้าใครเนี่ยยังใช้ไม่เป็นนะฮะ ก็ขอให้เล่นดูเลยครับ ไม่พังแน่นอน กดมาครับ เรากดมาเรื่อยๆ อ่า เรารู้แล้ว อ่ะ เข็มเนี้ย เข็ม local ก็คือเข็มสั้นอันใหญ่นะฮะ จะเรียกยังไงดี ทุกคนต้องสังเกตครับ แต่บอกว่ามันนุ่มมือมากๆเลยในการกดแต่ละทีคือสุดจริงๆครับ คือผมมองว่าในการใช้งานนาฬิกาเนี่ยมันก็เหมือนการขับรถนะ คุณต้องลงมือเล่นลองเล่นดูจนชำนาญ แล้วคุณจะรู้วิธีการใช้งานของมันเอง ซึ่งถ้าเกิดคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะ ก็สามารถบ่งบอกได้คร่าวๆ สักพักหนึ่งคุณก็จะลืมนะฮะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเลย คือคุณต้องจับบ่อยๆ เล่นบ่อยๆ คุณถึงจะชินครับ ส่วนการเปลี่ยนวันที่ของเจ้านาฬิกาเรือนนี้ครับ ก็ต้องใช้ pusher นะฮะ ในการกดลงไปที่ปุ่มนั้น แล้วก็เจ้าตัววันที่เนี่ยก็จะหมุนเปลี่ยนในวงตรงนี้นะฮะ ซึ่งการตั้งวันที่ของเขาเนี่ยก็จะดูว่ามันยากไปนิดนึงสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ในการตั้งวันที่เร่งด่วน คือว่าถ้าวันนั้นคุณออกนอกบ้านไปแล้วเนี่ย มันก็จะลำบากนิดนึงเวลาคุณตั้งวันที่นอกบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาเหลือๆ คุณควรจะตั้งวันที่รอไว้เลยก่อนที่คุณจะทำภารกิจในแต่ละวันนะฮะ เพราะว่าวันที่เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนลำบากนิดนึง หรือบางคน advance เนี่ยก็สามารถใช้อุปกรณ์อื่นๆที่มีความเล็กความแหลมความแข็งเนี่ยกดเข้าไปได้ที่มันแทนกันได้นะฮะ แล้วก็ส่วนของตัวสายเนี่ยต้องบอกว่าขัดแต่งมาอย่างดี finishing ดีครับ ตัวบานพับก็ค่อนข้างที่จะเปิดยากนะครับ แข็ง คือไม่หลุดง่ายๆฮะ เปิดกลางออกมาก็จะเป็นบานพับหน้าตาแบบนี้นะฮะ มีการขัดเงาที่สวยงามครับด้านใน แล้วก็เจ้าตัวสายเนี่ย ซูมดูกันเลยฮะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็น finishing แบบขัดด้านนะฮะ หรือว่าลายซาติน คือเขาขัดด้านมา แล้วก็ตรงมุมระหว่างด้านข้างกับด้านหน้าของสายเนี่ย ก็จะทำเป็นแบบขัดเงานะฮะ แล้วก็เป็นองศาที่ slope สวยงามมาก ถ้าใครเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโลหะเรื่อง steel เนี่ย ก็จะต้องรู้ดีแล้วฮะว่าการขัดแต่งชิ้นงานผลงานออกมาแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยครับ มันต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แล้วก็ใช้ฝีมือสูงมากๆเลยในการทำออกมานะฮะ คุณดูครับ ข้อกลางเงาเขาก็สวยงามครับ คือเวลาทำให้การใส่เนี่ยมันดูมีมิติ แล้วก็จะพามาดูโรเตอร์ด้านหลังครับว่าเนี่ยของแท้มันสวยมาก คือสลักสลาด้วยมือ handmade ทั้งหมดนะฮะ สวยจริงๆ แล้วโรเตอร์ตัวนี้ก็จะหมุนเพื่อสำรองพลังงานให้เราได้ตลอด ทำจากทองคำ สิบแปด เค นะครับ เป็นสิ่งที่ของปลอมเนี่ยไม่สามารถทำเหมือนได้จริงๆ เป็นไงฮะ สมชื่อ Patek Hallmark ไหมครับ สวยงามสุดๆเลย อย่างที่บอกครับว่าตัวเรือนขนาด สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรของเขาเนี่ย บวกกับความหนาของตัวเรือนเขานะครับ เวลาขึ้นข้อมือของผม ซึ่งข้อมือของผมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไซส์ค่อนข้างมาตรฐานเลยนะฮะ อาจจะดูว่ามันใหญ่ไปนิดนึง แต่เวลาดูของจริงเนี่ย ผมว่ามันก็เข้าข้อนะ มันสวยมากนะครับ สำหรับเจ้า Patek ห้าเก้าเก้าศูนย์ทับหนึ่ง เอ นะฮะ ข้อมือผมก็จะอยู่ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ในส่วนของการใช้ฟังก์ชันโครโนกราฟบนข้อมือเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายนะฮะ เพียงแค่กดเอง แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะทำงานได้อย่างนุ่มนวลนะครับ เรียกว่าเป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยกดผิดแล้วมือพลาดไปโดนปุ่มกดตรงนี้นะฮะ มันก็จะเลื่อนได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับการกดเวลา ในส่วนของตัวเรือนหน้าปัดนะฮะ ก็จะให้ดูกันแบบใกล้ๆ จะมีการลงหน้าปัดลายลูกฟูกนะครับ เป็นสี Sunburst ไล่ gradient นะฮะ ระหว่างสีดำกับสีเทาเข้ม เวลาโดนเฉดสี โดนแสงเนี่ย ก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ก็จะให้มิติที่เงางามแตกต่างกันนะฮะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า ห้าเก้าเก้าศูนย์ เรือนนี้เลยนะครับ Finishing ของเขาเนี่ย ถ้าการใช้งานด้านบนขอบเบเซลเนี่ย จะเป็นการ polish แบบลายผ้าซาตินนะฮะ ทีเนี้ย การที่ใช้งานของเขาเนี่ยบางทีอาจจะเกิดรอยได้ตรงข้อที่เป็นเงาตรงนี้เห็นไหมฮะ หรือตรงที่เป็นลายขัดด้านเนี่ยบางทีก็เป็น รอยได้ เพราะเนื่องจากการใส่ใช้งานเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้ระวังอะไรแล้วก็ไปโดนรอยขูดขีดขีดข่วนนะฮะ จบปัญหาไปเลยครับด้วยการนำไปติดฟิล์มนะฮะ ก็การติดฟิล์มเนี่ยช่วย protect นาฬิกาของทุกคนเวลาใช้งานไม่ให้เกิดรอยขีดข่วน แล้วก็จะทำให้สภาพของนาฬิกาเนี่ยอยู่สวยอยู่ทนนะครับ ไม่ต้องไปส่งขัดปัดอะไรอย่างนี้ บางสำนักเนี่ยก็จะบอกว่า เออไม่ติดสวยกว่าก็จริง เวลาใส่อะครับ มันไม่ติดแต่มันสวยกว่าอยู่แล้ว แล้ว feeling การใส่เนี่ย มันก็ดีอยู่แล้วฮะ ถ้าไม่งั้นนะ ถ้ามัน feeling การใส่มันไม่ดีกว่า อืม โรงงานเขาก็คงติดฟิล์มมาให้แล้ว ถูกต้องไหมฮะ เพราะโรงงานเขาก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ติดอ่ะ มันก็สวยถูกต้องที่สุดแล้วครับ แต่ว่า ไอตอนไม่ติดแล้วเราใส่ไปเรื่อยๆเนี่ย ความสวยมันจะค่อยๆลดลงครับ เวลามันมีรอยเนี่ย พอมีรอยเรื่อยๆ ความสวยก็จะค่อยลดลดลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ทีเนี้ย เวลาเจ้าของนาฬิกามองนาฬิกา ถ้าเกิดสภาพมันไม่เหมือนใหม่เนี่ย มันก็จะสะกิดใจแล้วถูกต้องไหมฮะ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่า เออ ตัวนาฬิกาเนี่ยมัน มันดูเก่าจังเลย ใช่ไหมครับ แต่ว่าการติดฟิล์มเนี่ย มันช่วยได้เลย คือ ช่วยรักษาสภาพให้สภาพมันอยู่เท่านั้น ถ้ามันติดแล้วมันไม่สวยยังไง มันก็ได้เท่านั้นแหละครับ มันจะไม่เละไปกว่านี้นะฮะ ในการติดฟิล์มนาฬิกาใช้งานดูแลรักษาให้ถูกต้องนะครับ สำหรับในอนาคตนะครับ นาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็คิดว่าราคาน่าจะขยับไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เหมือนสมัยก่อนที่เคยขึ้น เพราะว่าเจ้าเรือนนี้เนี่ยมันเป็นการผสมผสานเอาฟังก์ชันของเจ้า ห้าเก้าแปดศูนย์ นะครับ มาผสมผสานกับ ห้าหนึ่งหกสี่ นะครับ ซึ่งถ้าเรามองจากมุมนี้นะฮะ เจ้า ห้าหนึ่งหกสี่ เนี่ยราคาก็ยังแข็งอยู่ปัจจุบันนะครับ ห้าหนึ่งหกสี่ สองล้านกลางๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเรือนนี้เนี่ยมันจะได้ข้อดีทั้งหมด สาม ข้อคือ หนึ่ง เลยเป็น Nautilus ซึ่ง Nautilus เนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ รากฐานดั้งเดิมของ Gerard Genta นะฮะ เป็นนักออกแบบนาฬิกาชื่อดังที่สุดแหละของโลกใบนี้ ออกแบบอะไรมาก็ปังไปหมดนะฮะ นาฬิการาคาดีไปหมด สอง เลยนะครับ คือเจ้านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีฟังก์ชันที่โดดเด่นก็คือ โครโนกราฟ ดึงมาจาก ห้าเก้าแปดศูนย์ ซึ่ง ห้าเก้าแปดศูนย์ ราคาตอนนี้ก็ สาม ล้านกว่าครับ ไม่มีต่ำกว่า สาม ล้านทั้งนั้นนะฮะ สาม ล้านบาทจนถึง สี่ ล้านนะฮะ ส่วนเจ้าเรือนนี้ครับ อย่าลืมว่าข้อดีที่ สาม ก็คือมีฟังก์ชัน Travel Time ครับ ของเจ้าตัว ห้าหนึ่งหกสี่ เรียกได้ว่านาฬิกาเรือนนี้นะฮะ ถูกดึงเอาความครบความสมบูรณ์ มารวมไว้ในที่เดียว ดังนั้นราคาเขาจึงแข็งนะครับ พร้อมที่จะวิ่งไปได้เสมอ สำหรับ ห้าเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ของในตลาดปัจจุบันตอนนี้ยังถือว่าน้อยกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่ามีรายการผลิตเริ่มต้นที่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้ discon เจ้าตัวหน้าปัดสีดำแบบนี้สีเทาแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปผลิตเป็นตัวหน้าปัดสีน้ำเงินเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ด้านข้างนี้ให้นะครับ ให้ดูเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดว่ารุ่นไหนสวยกว่ากัน แต่บอกได้เลยครับว่าสีน้ำเงินแพงแล้วก็แรงกว่าหลายล้านครับ เนื่องจากว่าเป็นปีใหม่แล้วก็มันค่อนข้างจะ limited ในเว็บ Patek Philippe เนี่ยก็ได้ลงว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ rare ที่สุดนะฮะของปาเต้นะฮะเจ้าตัวหน้าสีน้ำเงิน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตนาฬิกาดีๆแบบนี้นะครับ จะมีรีวิวนาฬิกาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะฮะ ในมุมมองในสไตล์แบบ พี เอส Watch นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผม Peace พี เอส Watch ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ